ครับ
คุณภาพของสินค้าอะไรอย่าง
เอาเลยเนาะ
ครับผมอ
นี้แค่นั้นนะคะ
ปีที่แล้วได้ซื้อชิ้นนี้ไปได้นั่งแล้วมันดีมาก แล้วเลยติดใจ
อะฮะ ซื้อไปปี ปีที่แล้วเนี่ย นั่ง เอาไปนั่งที่ไหนอะพี่?
นั่งที่บ้าน
นั่งที่บ้าน
อ่าเพราะบาง
ครับ
เวลาเราทำงาน เงี้ย เราก็นั่ง
อ๋อโอเค
แล้วโอเคดีมาก แล้วพอดีมาเที่ยวงานวันแรกก็เจออีก
ครับ
ก็เลยสนใจ เพราะดีมาก เป็นสินค้าที่ดีมาก
แล้วนอกนอกจากเบาะแล้วซื้ออะไรไปอีกไหมครับ ที่นอนล่ะครับ
ค่ะ
ที่นอนแล้วอาการเป็นไงครับ นอน นอนแรก ๆ เป็นยังไงบ้าง?
หมายถึงเวลานอน
ใช่ครับ
ตอนแรก ๆ เราก็นอนแล้วแลรู้สึกไม่นี่ พอแต่นอนไปเรื่อย ๆ แล้วดีมาก
ครับ
มันจะทำให้ตัวเราดีอะ สบายขึ้น แต่ไปนอนที่อื่น อันอื่นมันนอนไม่ได้ มันจะจม
อ๋อ
อันนี้มันจะไม่จมมันจะดี
จากจากที่เคยเคยเมื่อยพอใช้สินค้าของเพียงใจแล้วก็ใช้ก็เลยหายปวด
อา ใช่ค่ะดีขึ้น
ขออีกที ขออีกที ขออีกที
คนละ
เมื่อกี้คุณพี่เขาว่าไงนะ?
คุณพี่ผู้ชายเขาบอกว่า พอดีมีหมอนวดอะมานวดที่บ้าน
ครับ
ก็จะมาแย่งนั่งเบาะตัวเนี้ย
อ๋อ
ประจำ
อ๋อครับ
ชอบมาก
อ๋อ ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ